สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมครับคนที่เข้ามา ก็ป่วยๆกันหน่อยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาสอนสร้างบ้านอะไรกันดีวะ สอนสร้างบ้านอะไรกันดีวะ ตามจินตนาการเลยแล้วกันตอนนี้ อย่างแรกที่เราต้องมีต้องใช้คือตามความคิดผมอะตอนเนี้ยคิดสดแหละ คือหาคลิปลงในโปรแกรมใช้ได้แล้ว ใช้ไม้ดำก่อนแล้วกัน อาจจะไม่ค่อยสวย แต่ก็สวยใช้ได้ ไม้โอ๊ก ไม้โอ๊ก ไม้ดำ cobblestone แล้วก็ หยับ หยับ โอเค นะครับ วันนี้ สลัดตก โอเค เราก็จะสร้างยังไงก่อนดี อย่างแรกคือเคลียร์หญ้าออกไปก่อน เคลียร์หญ้าใช้ อย่างแรกเราต้องเคลียร์หญ้ากันก่อนครับ เป็นการวิธีการเคลียร์หญ้าง่าย กดผิด โอเค ชอบกดผิด ง่าย โอเค เรียบร้อย ก็ได้พื้นที่ประมาณนี้แล้วใช่ไหมครับ เราคิดก่อนจะทำอะไรยังไงต่อ โอเค เราก็จะมาสร้าง ตอนนี้ถึงเวลาตัวบ้านละ แล้ว dark oak หายไปไหน โอเค ช่างมัน <coughs> โอเค ก็อย่างแรกปักเสา ปักเสา 1 2 3 เฮ้ย เอาสัก5ช่องดีกว่า เสาต้นสูงสัก 4ก่อน อันนี้ก็จะเป็นตรงกลางหลังคาบ้าน อันนี้สูงขึ้นมา3หน่อย อันนี้ ที่4บวก3ก็เท่านั้นแหละ เพิ่มสูง เพิ่มมาอีก3บล็อกนะครับ อันนี้คิดสดเลยเนี่ย โอ้โห อันนี้กัน โอเค 4กับ3บล็อก ไงต่อดี เดี๋ยวเราคิดก่อน เอาสัตว์แซมมาก่อน วางไปอย่างนี้แล้วกัน คิดไม่ออก เอ้ย ไม่สวย ไม่สวย ไม่ดี มันต้องเอาอย่างนี้ เอาสไตล์เหมือนบ้านเก่าเนี่ย แต่ดูดีกว่านิดนึง อย่างนี้ โอเค อึบ อึบ อันนี้เราก็เจอมิสเตอร์ไก่ Hello World ทุย ช่างเถอะ ทำอย่างนี้ อย่างนี้ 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 โอเค เรียบร้อย อันนี้เอาเป็นทางเข้าประตูบ้านแล้วกัน จะทำอย่างไรดี ประตูบ้านต้องสวยๆหน่อย ประตูบ้านก็เอาไม้ไปอยู่ด้านนี้แล้วกัน โอเคก่อน โอเค เยี่ยม อันนี้เป็น อึ๊บ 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 เอ้ย ทำอย่างนี้ดีกว่า โอเค ทำอย่างนี้ดีกว่า ฮึบ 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 โอเค แล้วก็ <coughs> ดันไก่เข้าบ้าน ทุย เดี๋ยว อันนี้ แล้วก็นี่ นี่ นี่ โอเค เดี๋ยวหลังคา เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กัน หลังคาต้องใช้วิธีการ active หน่อย นิดนึง ไม่ได้สร้างยากอะไรหรอกหลังคา แต่มัน active หน่อยสำหรับ พวกสร้างบ้านมือใหม่ มือใหม่ ใหม่มากๆ บางที ก็ต้อง active กันหน่อย โอเค เราก็จะได้หลังคาประมาณนี้ครับ โอเค แล้วก็ปูพื้นบ้านด้วย ไม้ดำแล้วกัน wood dark oak โอเค แล้วก็ ปูเลย งับ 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 โอเค อึบ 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 โอเค ฮึบ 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 ครับ ครับ เฉาะ โอเค แล้วก็ดอประตู อันนี้ผมใช้ 1.7 ครับ ลืมใช้ 1.8 ขี้เกียจออกไปทำแล้ว นะครับ โอเค เราก็จะได้บ้านประมาณนี้ครับ ซึ่งต่อไปคือ ถึงเวลาใส่หลังคาบ้าน เราจะต้องมี stone slab stone stair แล้วก็ cobble stone อย่าหยิบ butter stone egg เคยสร้างบ้านให้ member แล้วก็หยิบ butter ที่ stone egg นี่แบบฮาเลย บ้านแตก แล้วเราก็ทำเลยออกมาหนึ่งช่อง ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน เอ้ยเลย อันนี้ไม่ใช่เลยอย่างนี้ เดี๋ยว โอเค ไม่ใช่อย่างนี้ อย่างนี้ครับ อึ๊บ แล้วก็ชั้น2ว่าเป็น slab slab แล้วกัน slab W โอเค อึ๊บ โอเค ใช้ได้ แล้วก็ชั้น3ทำเป็น cobble ระวัง stair ต่อ stair ต่อ อึ๊บ อย่างนี้ ระวัง cobble อีกชั้น cover ชั้นนี้ อันนี้คิดตาม เอาเป็น อย่างนี้กัน อย่างนี้ก็โอเคอะ โอเค อย่างเงี้ยแหละ ดีละ อย่างนี้ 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 ดีละ ส่วน หลังคามันดูไม่มี cover ไหนลอง ใส่อันนี้สิ อึ๊บ โอเค ก็น่าจะโอเคแหละ ส่วนตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ มันจะโอเคกว่าไหมวะ มันเหมือนหลังบ้านเรียบๆอะ หลังคาเรียบๆช่างเถอะ ไม่เป็นไร คิดไม่ออกแล้ว เดี๋ยว โอเค มันมีงบประมาณน้อย ไม่ใช่ พูดผิด มีเวลาคิดน้อย เนื่องจากต้องหารีบหาคลิปลง การสร้างบ้านสร้างอะไรอย่างนี้ ก็หาลงมาก่อน ทำให้เหมือนอีกฝั่งหนึ่งครับ สมมติอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไงก็ทำให้เหมือนกันครับ อย่างเช่นอย่างนี้ก็อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อะไรว่าไป อ๋อ ลืมยังไงวะ ลืม เดี๋ยว อ๋อ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ ข้างในหลังคาว่าบ้านถามว่าต้องทำไหมก็ไม่ต้องทำก็ได้ มันจะดีกว่า โอเค ปึ๊บ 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 อย่างนี้ อย่างนี้เปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอย่างนี้ ปึ๊บ ถ้าผิดก็แก้ ไม่มีอะไรยาก โอเค ไม่ผิด โอเค แล้วชั้นต่อไปก็จะเป็นอันนี้ ไอ้นี่เหมือนเดิม ฮึบโอเค ได้แล้วสวยงาม เอ้ย ยังขาดอะไรอยู่ โอเค ส่วนตรงนี้ก็อุดไปด้วยหิน อุดด้วยหิน ไป แต่ตรงนี้ทำเป็นกระจกแล้วกัน ก๊าซ เอ้ย กดแคปล็อกไว้ทำไม ก๊าซ ฮึบ ฮึบ โอเค ฮึบ บ้านใกล้จะมืดแล้วทับเดย์ เอ้ย ไม่ใช่ ทับ ไทม์เซต เดย์ โอเค เช้าแล้ว ส่วนตรงนี้ก็เอาเป็นกระจกเหมือนเดิม เดี๋ยวแป๊บนึงบินไม่ขึ้นโอเค มีกระจกหน้าบ้านก็ต้องมีกระจกหลังบ้าน เอ้ยไม่ใช่มีกระจกหลังบ้านต้องมีกระจกหน้าบ้าน <laughs> ลิ้น ไปหมดละสมองโอ้ เข้าบ้านกันโอเคอย่างแรกก็ประดับโอเคพูดผิดอย่างต่อไป ก็ประดับตกแต่งบ้าน ตกแต่งด้วย jukebox อะไรก็ว่าไป นี่นี่นี่ นี่ นี่อ่ะมาประดับก่อนอย่างแรกก็อันนี้อย่างนี้อย่างนี้เอ้ย สมมติใส่ของเยอะหน่อยก็เอาไว้ตรงนี้นิดนึง เอาไว้เป็นชั้น แต่ถ้าเกิดกล่องเดียวมันจะสวยกว่า แต่เอาไว้อย่างนี้ละ ดีละ แล้วก็วางไว้บนอันนี้ วางรูปเล็กๆพอเล็กๆเล็กๆเล็กเล็ก โอเค แล้วก็ไม่ใช่หีบเดี๋ยวเอา jukebox แล้วกัน แล้วก็นี่กับนี่ โนยูชั้น ใส่ไว้นี่ เตียงไว้นี่ ender chest ender chest ไว้ นี่โอเคสวยงาม แล้วก็ item frame เอาอะไรไว้เหนือหัวดีให้มันดูดี เอาเป็นขวานเหล็กแล้วกันขวานเหล็กผมว่าน่าจะดูดีโอเค สวยงามส่วนกระถางก็ใส่แคคตัสไปแล้วกันแคคตัสน่าจะโอเคเลยเอ้ยไม่เอาแคคตัสเอา sapling โอเค สวยงามแล้วเย่ บ้านสไตล์แบบไม่คิดอะไรมากเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนภาพเป็นหน้าปกคลิป แชะ โอเค นะครับวันนี้คนที่เข้ามานะครับ ขอลาไปก่อนเพียงแค่นี้ครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานๆก็ขอขอบคุณที่ยังติดตามอยู่ครับ วันนี้ลาก่อนครับขอ จบคลิปเพียงแค่นี้ นะครับว่ายน้ำรอละ นะครับสวัสดีครับเย้